สวัสดีครับ มีคนถามว่าทำไมปีนี้ไม่เป็นพิธีกรนางสาวเชียงใหม่ เห็นเป็นมานานหลายปี จริงๆแล้วตอนช่วงที่เป็นพิธีกรนางสาวเชียงใหม่เนี่ยนะครับ ผู้จัดประกวดก็คือบริษัท M Group นะครับของดร.อดิศรสุดดีนะครับ ลิขสิทธิ์จริงๆแล้วช่วงหลังๆมาเนี่ยนะครับกลายเป็นลิขสิทธิ์ขององค์การบริหารส่วนจังหวัดเชียงใหม่นะครับเขามีการเลือกตั้งนายกอบจ.คนใหม่นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการประมูลหรืออะไร ที่จะได้ลิขสิทธิ์เวทีเนี่ยอันนี้ผมไม่รู้เขามีการประมูลหรือว่ายังไงกันนะครับ แต่ลิขสิทธิ์เจ้าใหม่เนี่ยก็เป็นของคุณบอยนะครับในการจัดประกวดนางสาวเชียงใหม่ประจำปี 2565 เนี่ยจริงๆแล้วก็รู้จักกันแหละ เพราะว่าในวงการนี้ หันไปทางไหนก็เจอกันหันไปทางไหนก็เป็นคนที่ต้องเชื่อมโยงกันนะครับ ก็ไม่ได้มีข้อขัดแย้งใดๆนะครับ ในส่วนของตัวพิธีกรนะครับว่าบริษัทไหนจะทำหรือว่าบริษัทไหนจะได้ลิขสิทธิ์เนี่ยมันก็เป็นเรื่องของกลไกในการประมูลหรือกลไกในการ ให้ อำนาจในการจัดของเจ้าของลิขสิทธิ์เวทีนะครับ แต่ บางคนก็บอกว่า ทำไมบริษัทใหม่เขาไม่ใช้ผมเป็นพิธีกร อันนี้ก็เข้าใจได้เลยนะครับว่าบางทีบริษัทใหม่เนี่ยเขาก็อยากจะเปลี่ยนเหมือนกันว่าหลังจากที่เห็นอนบเดิมๆมาบนเวทีแล้วเนี่ยเขาก็อาจจะอยากเห็นพิธีกรคนใหม่มาอยู่บนเวทีนางสาวเชียงใหม่บ้าง อันนี้เราก็ไม่ได้รู้สึกแปลกเลยเพราะว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วของการจัดงานไม่มีใครจะอยู่กับเวทีไหน ไม่มีใครจะอยู่กับงานไหนได้ตลอดเวลานะครับ มันก็ต้องมีช่วงเวลาของมันเราก็ดูแล้วก็ให้กำลังใจทั้งผู้จัดคนใหม่ทั้งพิธีกรคนใหม่ อย่างน้องขุนน้องแอนดี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นน้องๆในวงการนะครับ เราก็ส่งกำลังใจให้ แล้ว เราก็ไม่ได้ให้คำแนะนำกันเพราะว่าผมเองก็เพิ่งรู้เหมือนกันว่าน้องทั้งสองคนนี้เป็นพิธีกรปีนี้นะครับ ก็ได้แต่ ส่งกำลังใจผ่านทางกดไลค์หรือว่าพิมพ์ข้อความคอมเมนต์ให้กำลังใจไปในตอนถ่ายทอดสดนางสาวเชียงใหม่ปี 2565 เนี่ยนะครับ จริงๆแล้วทุกคนมีความสามารถเท่าเทียมกันนะครับ เพียงแต่บุคลิกของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเขาอาจจะ ชอบบุคลิกอย่างผมในกลุ่มหนึ่งที่ดูนางงาม แล้วก็อาจจะมีอีกกลุ่มหนึ่งที่ไม่ชอบบุคลิกอย่างผมหาว่านิ่งไปหาว่าแบบธรรมดาไปเรียบไป บางคนก็อาจจะชอบบุคลิกแบบแอนดี้ก็คือเขามีพลังเขามี power เยอะน้องแอนดี้เนี่ยก็ถือว่าเป็นพิธีกรที่เต็มไปด้วย power จริงๆนะครับ หรืออย่างน้องขุนเนี่ยก็มีความหล่อไงก็คือเขาบุคลิกดีมาก เพราะฉะนั้นมันไม่เกี่ยวหรอกว่าอะไรคือเหมาะหรืออะไรคือไม่เหมาะกับเวทีนะครับ มันอยู่ที่ความชอบของแต่ละคนด้วย แล้วก็มันอยู่ที่แนวทางที่ผู้จัดเขาต้องการจะได้ว่าเขาอยากให้เวทีในปีนี้ หรือเวทีปีไหนมันดำเนินการไปในแนวทางแบบไหนเขาก็เลือกพิธีกรให้เหมาะกับแนวทางที่เขาต้องการนะครับ คือจริงๆแล้วต้องบอกเลยว่าไม่ได้มีความขัดแย้งใดๆเลยนะครับ มันเป็นเรื่องของ เขาเรียกอะไรการจัดงานมากกว่าว่าบางทีมันก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงไม่มีอะไรที่ไม่มีการเปลี่ยนแปลงนะครับทุกงานก็มีการเปลี่ยนแปลงกันหมดเพราะฉะนั้น ก็เข้าใจในสิ่งที่เขาจะใช้พิธีกรคนอื่นเราก็ไม่ว่ากันแล้วเราก็ไม่ได้มีปัญหาด้วยว่าจะทำงานกับใครนะครับเพียงแต่ว่าวันนี้คิวไม่ว่างเมื่อวานนี้คิวก็ไม่ว่างเพราะว่าเมื่อวานนี้ไปถ่ายรายการทีวีแล้ววันนี้ก็ไปเป็นพิธีกร พิธีเปิด Northern Festival ที่ Imperial สำโรงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็เป็นจังหวะมากกว่าปีหน้าก็ไม่รู้หรอกว่าจะยังไงนะครับเดี๋ยวก็ค่อยดูกันเป็นระยะระยะแล้วกันเพราะว่า จริงๆแล้วเวทีนางสาวเชียงใหม่ก็เป็นหนึ่งในงานที่ทำนะครับเพียงแต่เป็นหนึ่งในงานที่ทำมาหลายปีเท่านั้นเองคนก็เลยอาจจะติดภาพนะครับก็ขอบคุณสำหรับทุกกำลังใจขอบคุณสำหรับ ทุกคำถามแล้วก็ทุกคอมเมนต์ที่ พูดถึงตามเพจต่างๆนะครับขอบคุณมากเลยนะครับก็มีเพื่อนๆพี่ๆส่งมาให้ดูกันเยอะมากเลยนะครับขอบคุณจริงๆครับแล้วถ้า จังหวะเหมาะสมโอกาสเหมาะสมเราคงได้เจอกันบนเวทีการประกวดนางสาวเชียงใหม่กับหน้าที่พิธีกรของ annop นะครับขอบคุณมากครับ